ตอนนี้รถติดที่เขาสามมุขนะครับ ตรงจุดให้อาหารลิงนะครับเลยจุดให้อาหารลิง ขึ้นมา ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสาม นะครับวันนี้ เป็นวันที่พายุโน
อา
โนอึลเข้ามา
อา อา
ตอนนี้รถติดมาก ติดแล้วขึ้นเนินด้วยดีนะครับที่เราใช้รถยนต์ค่อนข้างที่จะ รองรับกับสภาพถนน ทางลาดชันแบบนี้นะครับ เก่าแต่เก่านะครับรถคันนี้
อ่านให้ อีปาเขาอ่านว่าอะไร ให้
อ่าตอนนี้อยู่จุด เข้าใจว่าน่าเป็นจุดสูงสุดของบนเขาสามมุขที่เขามีร้านกาแฟกันนะครับ ด้านขวามือก็จะเห็นทะเลโรงแรมที่พัก จุดเลี้ยงหอยนางรมนะครับ ก็ดีถือว่าดี ธรรมชาติอยู่ในเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ
อุ้ยนี่ไงลิง
ก็จะเห็นตอนนี้ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ลิงนะครับหมานะครับหมาสองตัว แล้วก็หมาอยู่หลังรถอีกนะครับสองคน
แต่จะไม่แกลิงด้วย นี่มันนก ไม่ใช่ลิง
อ่าตอนนี้ไม่ติดแล้วตอนนี้ไม่ติดแล้ว
นั่นไงลิงนั่นลิง ลิงลิง
ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วค่อยๆลงไปเซนเกียร์หนึ่งลงไปนะครับ
ฟีฟ่า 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 พ่อเหมือนฟีฟ่าเลยอ่ะเจ้าลิงตัว
อ่านทะเลโนนบางแสนอยู่ตรงโน้นนะครับบางแสนอยู่ทิศด้านหน้าของเรา เป็นโรงแรมตึกสูงๆนั่นแหละใช่เลย บรรยากาศดีครับวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์บรรยากาศดี ไม่มีแดด ทุกรอบที่มาจะมีแดดร้อนนะครับไม่น่า มาเท่าไหร่ถ้าวันแดดเปรี้ยงๆนะแต่ลิงจะออกมาเยอะครับวันแดดเยอะๆวันนี้ไม่ค่อยเห็นลิงเพราะว่าลิงเข้ากับน้ำไม่ค่อยถูกกัน นะครับ ตอนนี้ก็จะพาไปที่บางแสนต่อแต่ว่าคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ